สวัสดีครับพบกัน กับข้างทาง 788 นะครับผม เนาะสำหรับวันนี้น้องได้รับของมาแล้วเขาก็เอามา ฝาก เนาะให้พี่ๆชมเนาะเผื่อใครสนใจก็มีเนาะครับผม เนาะ อันดับแรกน้องก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเนาะครับผมเนาะที่ติดตามรับชม กดไลค์กด Subscribe ให้น้องเนาะที่เป็นกำลังใจให้น้องเนาะครับผมเนาะ สำหรับ คนที่ยังไม่ติดตามน้องก็ฝากกดติดตามเนาะกดกระดิ่งเนาะเพื่อ เป็นการแจ้งเตือนพี่ๆเนาะเวลาน้องลงคลิปใหม่ๆเนาะหาของใหม่ๆบางทีของถูกมั่งแพงมั่งเนาะพี่ก็จะได้ตามๆกันเนาะครับผมเนาะ สำหรับใครที่กดแล้วน้องก็กราบขอบพระคุณนะครับผมที่เป็นกำลังใจเป็นสปอนเซอร์ให้ผมนะครับผมเนาะอันไหนที่น้องผิดพลาดไป น้องก็กราบขออภัยนะครับผมวันนี้น้องพอดีน้องขี่รถไปรับของนะครับผมพระใหม่เพิ่งออกมาเนาะน้องก็ได้ราคาบวกมาเหมือนกันเนาะ <laughs> ก็ได้มาเยอะแต่ว่าก็เอามาให้พี่ๆได้ บูชากันเนาะเผื่อ น้องอาจจะหาเพิ่มได้เนาะในราคาที่หลักร้อยเนาะตอนนี้ก็หลักร้อยเนาะครับผม เนาะอาจจะเป็นนอกสายของผมหน่อยนึงนะครับผมเนาะอันนี้น้องก็ไม่อาจจะไม่มีข้อมูลน้องก็กราบขออภัยนะครับมาเอามาชมกันเลยพอดีน้องได้มาเนาะ4ชุดเนาะ ใน4เหรียญเนาะอันนี้น้องไปรับมาเนาะครับผมเนาะอันนี้น้องไปรับมา เป็นของ หลวงปู่มหาศิลาเนาะ นี่ครับ ตำหนักพ่อยี่หงยี่ กอหงนะครับ ขุมทรัพย์เศรษฐีปี65นะครับผม เนาะ นี่ครับเป็นเนื้อทองแดงเนาะก็หลักร้อยอยู่นะตอนนี้เนาะราคาก็ยังไม่ขึ้นเนาะอาจจะราคาอาจจะไปไวเนาะอาทิตย์หน้าอันนี้ก็หลวงพ่อปลดหนี้ วัดพระธาตุวายโยเนาะที่ว่าน้องเคยลงไปแล้วนะครับผมเนาะ อันนี้ถ้าใครสนใจก็เนื้ออันปาก้า ซาตินเนาะครับผม สร้าง 1,500 องค์เนาะทองแดงก็สร้าง 1,500 องค์เนาะครับผม เนาะอันนี้น้องก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะครับผม เนาะ อันนี้น้องก็ได้มา2เหรียญ เป็นของหลวงพ่อพัดนะครับผมเนาะกำลังโด่งดังเป็นเกจิอาจารย์ที่โด่งดังนะครับผมแต่อันนี้น้องก็จะมาทำคลิปให้ชมทีละเหรียญนะครับผมเนาะ คลิปนี้ก็จะเป็นของ หลวงพ่อพัดก่อนนะครับผมเนาะ อันนี้หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนครสวรรค์เนาะเจริญพร2นะครับผมเนาะ สำหรับใครที่มีข้อมูลก็แนะนำได้ครับผมอันนี้เขาฝากมาขายเนาะ เขาฝากมาแบ่ง <laughs> จะฝากมาขายก็ไม่ได้เนาะฝากมาแบ่งปันก็ราคาหลักร้อยครับยังไม่สูงครับผมเนาะนี่ครับเนาะ สอบถามมาได้เนาะครับผมเดี๋ยวผมก็จำราคาไม่ได้เนาะ อันนี้จะเป็นเนื้อ งานหน้ากากเนาะครับผม เนาะ งานหน้ากากอันนี้ ก็ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผม อันนี้เป็นงานหน้ากาก อันนี้จะเป็นเหรียญเบาๆครับ เนื้อปีกเครื่องบิน หน้ากากทองทิพย์นะครับผมเนาะ เนื้อปีกเครื่องบินเบาๆเลยนะครับ ถือเบาๆเนี่ยหมายเลข4โอ้เลขสวยครับ เลข4ด้วย เลขตัวเดียวด้วยครับผมเนาะ ราคาหลักร้อยครับผม ถ้าใครสนใจก็ทักมาเนาะครับนี่อันนี้โค้ดเนาะครับผม นี่โค้ดเนาะ นี่ครับเนียนๆ นี่ครับเห็นไหมงานหน้ากากเหมือนทองคำแท้เลยครับ เนื้อทองทิพย์ <laughs> ทำมาเหมือนทองเลย ตอนแรกผมเปิดกล่องดูผมนึกว่าเนื้อหน้ากากทอง เนื้อเงินหน้ากากทอง นะครับ สวยๆรายละเอียดนี่ครับโอ้มียันไอ้นี่เนาะ นี่ครับรายละเอียดเนาะ อันนี้ ตำหนิอะไรก็ถ้าใครมีรายละเอียดก็นี่ครับขอบเนื้อปีกเครื่องบินมันจะผมว่ามันเนื้อมันอ่อนมั้งครับ มันเบาๆเองนะครับ มันจะเห็นชัดเหมือนเนื้อตะกั่วเนาะนี่ครับ จะเห็นเป็นรอยสว่านด้านข้างเนี่ยอันนี้ผมก็ว่าแท้นะครับ ผมแหล่งที่มาก็ เอามาจากวัดแท้เหมือนกันนะครับผมอันนี้แท้ โค้ดก็โค้ดตอกนะครับนี่ครับเนาะ นี่ครับโค้ดตอกไม่ใช่โค้ดปั๊มมากับเหรียญนะครับผม เนาะ นี่ครับงานหน้ากาก จมูกนี่ก็สวยๆเลยครับ เนาะ นี่ด้านหลัง อันนี้น้องขอไม่แกะซองเนาะอันนี้ซีลเดิมมาจากวัดเลยเนาะ เนาะ อันนี้น้องเขาไม่แกะเนาะครับผม รายการที่4หรือเลข4ก็ไม่รู้เลขเนาะ ตัวเลขเขาติดไว้ตรงไหนเนาะ นี่ครับ ข้างหลังมีพัดอะไรหลวงพ่อพัดเนาะมีชื่อหลวงพ่อเนาะ น้องขอขยับเหรียญหน่อยหนึ่งนี่ อันนี้อะไรเนาะ นี่ครับเนาะ อันนี้คือเลข4นี่น้องก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเลขอะไรเนาะ นี่ครับ รายละเอียดของเหรียญอันนี้มันจะเห็นเด่นชัดเลยเนาะ นี่ครับเนาะตำหนิเนาะนี่ครับ รอยสว่านมันเนื้อมันน่าจะอ่อนเนาะครับผมเนาะน้องก็คำนวณเอานะ <laughs> น้องก็ไม่รู้ลึกถึงขนาดนั้นเนาะแต่มันเบาๆครับผมเบาเบาจริงเหรียญเบาเบากว่าเหรียญทั่วไปนะครับผม เนาะถ้าใครสนใจก็ทักมาหลักร้อยครับยังไม่แพงเนาะ นี่ ยังไม่แพงหลักร้อยหลังร้อย ก็ไม่ถึง ก็ ประมาณ กลางๆนี่นะครับเดี๋ยวน้องต้องถามราคาอีกทีนึงเนาะแต่ว่าผมว่าก็ไม่เกิน600หรอกครับเนาะก็บวกลบกันเนาะก็ประมาณนี้เนาะน้องก็พูดเผื่อไว้ก่อน <laughs> เขามาฝากขายน้องก็การันตีไม่ได้เนาะเรื่องราคาเนาะครับผมเนาะ <laughs> อันนี้ต้องถามเขาก่อนเนาะถ้าใครสนใจก็ทักมาครับผมสวยๆเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ กราบขอบพระคุณครับเนาะ